บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคนนะคนใดเดี๋ยวว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี คือน้องสาวอยากกินกุ้งฝอยนะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวดักกุ้งฝอยรอให้น้องสาวก่อน ดักกุ้งฝอยกลางดึก เอฟ ซี น้องสาวจะกินก้อยกุ้งฝอยคั่ว ก็เลยต้อง จะเป็นต้องไปดัก เอฟ ซี นะ อืม เดี๋ยวไปออกไปต่อสระอ่าข้างนอกเพิ่ม บ่อบ่าวเหี่ยวนะครับผม พอได้จัก ตัวหน่อยนึงครับผม กินเศร้าๆนะครับ อืม นี่ครับไปครับ เดี๋ยวขี่รถไปให้ฟรี บ่ได้ไปไปดักโดนนะครับผม หลังจากฝนตกจะได้บ่ได้ก็ไปลองเบิ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปพออยู่บอนะครับผม ฮะมาฮอดแล้วนะครับผม มาดักกุ้งกลางดึกนะครับ เอฟ ซี พอได้ น้องสาวได้ก้อยกินนะครับผมไปแล้ว จะได้บุได้นาทีนะ มาเราไม่รู้นะครับผม นี่คือเหยื่อ หัวหันปลาดุกนะครับผม อืม อ่า เอาใส่ไปอยู่ใช่ปะอ่าหนึ่ง โอ้ สอง เดี๋ยวมือโซ่มายามกันนะ เอฟ ซี นะครับผม อันดักกุ้งกลางดึก เอฟ ซี ดูสิที่ว่าน้องสาวจะกินนะครับผม อืม อืม เห็นบอบ่าวเหี่ยวนะครับผม บอบ่าวเหี่ยว อืม อืม โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวมือเสามายามน้องกันนะครับผมว่าสิหมานพอได้ก้อยอยู่บ่ครับผม เอฟ ซี ครับคลิปนี้ก็ จบที่นี้นะผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวไทโส้ด้วยครับผิดพลาดตรงไหนก็ ขอโทษขออภัยนะครับผมครับละออคุณอากุไดสวัสดีครับ